วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เรื่อง การแยกสารผสม หน้า 144 ข้อ 1 นำวิธีการแยกสารผสมที่กำหนดให้ เติมใต้ภาพที่สัมพันธ์กัน วิธีการแยกสารผสมที่กำหนดให้ การหยิบออก การร่อน การใช้แม่เหล็กดึงดูด การรินออก การกรอง ภาพที่ 1 การกรอง ภาพที่ 2 การร่อน ภาพที่ 3 การใช้แม่เหล็กดึงดูด ข้อ 2 ดูภาพแล้วบันทึกข้อมูล ภาพที่ 1 สารเนื้อผสม วิธีที่ใช้ในการแยกสารผสมในภาพ คือการหยิบออก ทำได้โดยใช้มือหยิบ เขี่ยออก หรือใช้อุปกรณ์อื่นช่วยหยิบออก เช่น ช้อน ที่คีบอาหาร ภาพที่ 2 สารเนื้อผสม วิธีที่ใช้ในการแยกสารผสมในภาพ คือการกรอง ทำได้โดยเทสารผสมผ่านลงในอุปกรณ์ที่มีรูพรุน จะทำให้ส่วนของน้ำและสารที่ละลายน้ำได้ลอดผ่านรูพรุน หน้า 145 ข้อ 3 ขีดถูกหน้าข้อความที่กล่าวถูก และกากบาทหน้าข้อความที่กล่าวผิด ข้อที่ 1 เราควรใช้แม่เหล็กเพื่อแยกถ่านไม้ออกจากขี้เถ้า กากบาท ข้อ 2 การระเหยแห้งเหมาะสำหรับใช้แยกน้ำออกจากเกลือ ขีดถูก ข้อ 3 การหยิบออกและการกรองใช้แยกสารผสมที่มีลักษณะเดียวกัน กากบาท ข้อที่ 4 การระเหิดใช้เพื่อแยกสารที่อยู่ในสถานะของแข็งที่สามารถระเหิดได้ผสมอยู่กับของแข็งที่ไม่สามารถระเหิดได้ ขีดถูก ข้อ 5 เราสามารถใช้การหยิบออกในการแยกสารผสมในชีวิตประจำวันได้ เช่น การแยกเมล็ดข้าวเปลือกออกจากเมล็ดข้าวสาร ขีดถูก ข้อ 4 ระบุความแตกต่างของการแยกสารผสมด้วยการร่อนกับการใช้แม่เหล็กดึงดูด 1. สารผสมที่ใช้แยก การร่อน สารผสมที่มีของแข็งผสมกับของแข็งที่มีขนาดต่างกัน เช่น ทรายละเอียดผสมทรายหยาบ การใช้แม่เหล็กดึงดูด สารผสมที่ในส่วนประกอบหนึ่งมีสมบัติในการถูกแม่เหล็กดึงดูดได้ เช่น ผงตะไบเหล็กผสมทราย 2. วิธีการแยกสารผสม การร่อน เทสารผสมในตะแกรง แล้วให้ส่ายตะแกรง จะทำให้สารที่มีอนุภาคขนาดใหญ่กว่ารูตะแกรง ค้างอยู่บนตะแกรง ส่วนสารที่มีอนุภาคเล็กกว่า จะลอดผ่านรูตะแกรงแยกออกมา การใช้แม่เหล็กดึงดูด นำแม่เหล็กไปสัมผัสกับสารผสม อำนาจแม่เหล็กจะดูดสารแม่เหล็กให้แยกออกจากสารผสม 3. อุปกรณ์ที่ใช้ในการแยกสารผสม การร่อน เช่น ตะแกรง กระชอน การใช้แม่เหล็กดึงดูด ใช้แม่เหล็ก ขอให้นักเรียนเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ